กะสิบ่เว้ากันแน่ล่ะบ่กับบักตาดอง
นั่งพอดีก็ดี เดี๋ยวเทียบ
ฮ้อน
สิบ่ได้คุยกันแน่ล่ะบ่
บ่ได้อีพ่อบ่ทันได้เว้ากันจักคำ
แม่นบ่
มีแต่ลูกบอกมากะมาซื่อๆหลานบอกมากะมาซื้อหัวตำรถดอกคันหลานบอกกันน่ะ
เออ
อ๋อเอาได้คันจังซั่น
พี่ใหญ่นี่จังฟังความหลานฮัก
ก็บ่ยากดอกคันว่าซั่น
เออ
ความฮัก
อีแม่ฮักลูกพอบักตาลฮักหลานพอบักพร้าวเออ
มันแม่นละละเออคันว่าแล้วว่าหัวต่ำมาน่ะ
แม่นแม่นความเพิ่นเว้า
แม่นบ่
เจ้าสาวหันมากันอีก
โบราณเพิ่นว่า
โบราณเพิ่นว่าไว้ใจหลานเขย
ใส่นี่ยังอยู่นี่หวัดดีแน่ลูกนางลง
นี่บ่
อันนางลงเพิ่นสิว่าตัวบ่บอกบ่สอน
ว่าแม่นพ่อเฒ่าว่าเราปักเดี๋ยวมาไกลๆ
เออ
มันอาจจะมาสิขึ้นน้องขึ้นเนี่ยมัน
เออแต่เซาเซาสิได้มาอยู่นำกันเนาะ หมู่เจ้านางเฮียงกันอยู่นี่หมู่เจ้าว่ามันคือกันบ่นี่ แม่ลูกแม่เดียวบ่นี่
เอ๊ะ
เอาไป
แต่มันคือกันคักแท้
น้องสาวบ่นี่
ใส่สีว่า
เออนี่น้องไอ้นี่นี่
มันก็คล้ายๆอิง
เอาก็ยังว่ามันคือกันสะพอสุได้มานำกันเนาะถือกัน
ว่าเว้ากันสักก่อนคันสิขอกันจังสิขอ
ปักเป็น
เด้
โอ้ยเต้นกลมมันมันเขาจะเป็นไง ไว้มันเมียนผู้เดียวสองประตูนี่นะที่
เอาเท่าที่ถ่าไปอีกอยู่บ่
อ่าก็เว้ากันเป็นกันเป็นงานตัว
ถ่ามีผู้ถ่าบ่มาถ่าก็เว้าแล้วมันจะถ่า
บ่อันดอกทั้งนี้กันนั่น
ตายแล้วมื้อนี้บ่ได้ตาย
พี่ออพี่ออ ขึ้น
เออนี่เราสองสามคนนี่ล่ะ
มันมุเจ้าได้เว้ากันไว้บ่ได้ทราบตามกัน
บ่ได้เว้าบ่ได้จ้า มีแต่บานยังว่าหลานบอกมาเรียนตำโลดเนาะ
เพราะว่าเพิ่นมันก็บ่ได้โทรมามาคุยกันในเดียวแล้วคุยคุย
บ่ได้คุยกันที่พ่อแม่อันดองสองฝ่ายนั่นว่าเออเฮาสิเฮ็ดจังซั่นจังซี่บ่ทันได้เว้ากันเป็นเรื่องต้น
คนแม่ดอกนะพุ่นยายโน่นั่นว่า ค่อยไปแน่นอน
เออ
เออ ค่อยไปแน่นอน แต่ว่าคนที่สองมาอีน้องอิงมาอีแม่ คันเพิ่นไปเพิ่นว่าคันเพิ่นมาเพิ่นก็บ่หมายเกินแสนอันนี้อีนี่เว้าอีหลี แม่ยายโน่ว่า
ว่าว่าสิมามันกัน
มามัน
ขอกันแท้
คือขอถึงมัน คือเว้ากันจังได๋เว้าเว้าสาวเขาเว้ากันจังได
กันนั่นล่ะเขาบอกแม่แม่กับมา
เขาเว้ากันเขาว่าจังได
เขาบอกกันว่าจังไดกันสิว่าให้เอาให้ขอแม่เขาสิเฮ็ดให้
บัดนี้อัน
ได้ก็สิเฮ็ดให้
ค่าดองค่าหยังกันไว้ก่อนแล้วบ่
เออ
ค่าดองก็บ่ได้มา
มันสิ
เด้
มันสิ
บ่ค่อยรอ
คันเอาสิซะ บอกว่าบอกสร้างหัวมันเถอะเข้ามาแล้ว
อืม
ไปยังหากินง่ายๆ
สิเอา จักบาทสิให้ ซื่อๆหรือสิให้เฮ็ดจังไดก็ว่ามา
ใจกันไม่เป็นซื่อๆ
เนาะ
เอาที่ซะแม่ดอง
เขาบอกกันละมั้ง
ขันขันบ่อยู่น้ำกินกลับไปฮอดมันเดี๋ยวหลายล้านอยู่ละ
ให้ลูกไปเอารถสั่น ลูกไปเอาไปเลี้ยงเอาก็ได้ดอกพ่อเป็นตะเว้าง่ายอยู่
อืม
เว้ยมาบอกกันใจไปเก็บ มันมื้อนึงว่าแม่ละใกล้ตายแล้ว
มันไก่ตายบ่ได้เพราะว่ามันเฮ็ดมันก็ได้
ไปได้เรื่อยดอก
นั่นน่ะประสบการณ์มัน
บอกมัน
จังได
บอกมันตัวเนาะ
เขา
เขาสิคุยกันแล้ว
เอาเขาเว้ากันแล้วละบาด
ดูได้คุยกันไว้บ่ลูกหลานก็ดี
ว่ามาบัดนี้
ให้ยายเว้าเลยอยากได้เท่าใด
แม่มันนี่ไม่เป็นตาเว้าหลายแต่เนาะอยากได้เท่าไหร่พุ่นน่ะ
ก็อยากได้หลายอยู่แล้วเนาะ
ว่าให้กันหาว่าจะได้หลายก็จะได้หลาย
จะว่าหลายตัวเนาะซุ่มมามันสิมีดื้อ
หาแสนหมดแล้วมันก็หลายเลย
เนาะ
เออก็อยากได้คนละเนาะ
คันเว้าหลายยาสิบ่ได้ดึงเอาแต่แขนลูกไปอยู่นี่ได้ดองสิบ่ว่า
ใจ
ว่าไป
ไอ้เด้